สวัสดี พ่อพี่แม่ป้าทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประกันสังคมและสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับนายเอกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับนายเอกก็มาแจ้งข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุทุกท่านเลยนะครับที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ รัฐบาลนะครับก็ได้มีการช่วยเหลือนะครับกับผู้สูงอายุนะครับในช่วง โควิดเนี่ยนะครับก็มีโครงการออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับมีเรื่องออกมานะครับตั้งแต่ เมษาที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าเงินเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาเนาะนะครับก็ล่วงเลยมานะครับตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับแล้วไปจนถึงกรกฎานะครับทีนี้ มีท่านโฆษกนะครับออกมาแจ้งแล้วนะครับว่า เงินช่วยเหลือเนี่ยที่ให้เพิ่มเนี่ยนะครับสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับว่าตอนนี้ได้ขออนุมัติงบกลางปีนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะเริ่มจ่ายได้นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้และจะย้อนหลังให้ทั้งหมดทั้งสี่เดือนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินที่จะได้เพิ่มในเดือนเมษาเงินที่จะได้เพิ่มในเดือนพฤษภาเงินที่จะได้เพิ่มในเดือนมิถุนาและก็เดือนกรกฎาด้วยนะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับก็เป็นสี่เดือนเลยทีเดียวนะครับซึ่ง สี่เดือนนี้จะโอนให้นะครับทีเดียวเลยนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับท่านได้แจ้งมาแล้วว่า เงินที่เพิ่มเนี่ยนะครับก็จะเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทถึงสองร้อยห้าสิบบาทตามช่วงอายุนะครับทีนี้ ทางครม.เนี่ยก็เห็นชอบเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เหลือแค่อนุมัติงบเรียบร้อยนะครับก็ ดีเดย์และนะครับกรกฎาคมนี้อย่างแน่นอนทุกท่านจะได้รับเบี้ยเพิ่มของผู้สูงอายุอย่างแน่นอนนะครับจริงๆแล้วโครงการนี้นะครับก็จะให้เป็นระยะเวลาถึงหกเดือนกันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับ ซึ่ง ช่วงก่อนผ่านหน้านี้นะครับผู้สูงอายุนะครับตามเกณฑ์เนี่ยนะครับหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีเนี่ยท่านเนี่ยจะได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนเนาะสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็จะได้รับช่วยหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยนะครับว่า เกณฑ์อายุเท่าไหร่จะได้รับเท่าไหร่ก็รวมเป็นเจ็ดร้อยบาทซึ่งถ้าในเดือนกรกฎาคมจ่ายเนี่ยนะครับ ท่านจะคูณสี่กันไปเลยก็คือ ได้สี่ร้อยนะครับสี่ร้อย รวมกับ เดือนกรกฎาด้วยก็จะเป็น สาม เดือนแรกนะครับจะเป็นตกเบิกเนาะตกเบิกมาสามร้อยแล้วในเดือนกรกฎาท่านจะได้รับอีกเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยนะครับท่านก็จะได้เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเดือนกรกฎานะครับสำหรับช่วงอายุ หกสิบ ปีถึงอายุ หกสิบเก้า ปีนะครับ สำหรับช่วงอายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีท่านจะได้เพิ่มจากเดิมเนี่ยที่ท่านเคยได้รับเนี่ยนะครับเจ็ดร้อยบาทเนี่ยนะครับท่านก็จะได้รับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มเข้าไปก็กลายเป็นเดือนละแปดร้อยห้าสิบนะครับท่านก็คูณเข้าไปเอาหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสามนะครับก็จะได้สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ บวกกับ แปดร้อยห้าสิบ ของเดือนกรกฎานะครับก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบนะครับเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เนี่ยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่อยู่ในช่วงอายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปีถ้าเขาโอนให้ทั้งหมดรวบกับ ตกเบิกสามเดือนที่ผ่านมาแล้วด้วยก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับแล้วก็รวมกับเงินของเดือนกรกฎาด้วยก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นในช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีปกติท่านได้อยู่ แปดร้อยนะครับและท่านได้รับเพิ่มอีกสองร้อยก็จะกลายเป็น เดือนกรกฎาเนี่ยท่านจะได้ หนึ่งพัน บาทแล้วรวมกับตกเบิกอีกหกร้อยบาทนะครับตกเบิกก็เอาสองร้อยคูณกับสามเดือนเข้าไปก็เป็นหกร้อยนะครับหกร้อยบวกกับ หนึ่งพัน ที่จะได้รับในเดือนกรกฎาด้วยก็กลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับถ้าเข้ามาก็จะเข้ามาเนี่ยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทเต็มๆเลยสำหรับในเดือนกรกฎาคมสำหรับผู้ที่มีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับก็ได้รับเบี้ยเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ขั้นบันไดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ และจะได้รับเพิ่มที่ช่วยเหลือเพิ่มให้ในโครงการนี้นะครับก็เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับทีนี้เอา สองร้อยห้าสิบ บาทที่เพิ่มให้ในช่วงเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาเนี่ยบวกเข้าไปนะครับก็คือเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทบวกกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทในเดือนกรกฎาคมท่านก็จะได้รับไป สองพัน บาทนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็น่าจะได้เฮกันแล้วนะครับสำหรับ ผู้ที่เป็นผู้สูงอายุเนาะสำหรับในโครงการนี้เพราะว่าหลายท่านหลายคนก็ให้ติดตามข่าวว่าเฮ้ยไอเงิน สามพัน บาทผู้สูงอายุเนี่ยมันจะสำเร็จเมื่อไรอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตอนนี้กำลังมีการดำเนินการให้อยู่เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมอย่างไรนะครับเดี๋ยวนายเอกเนี่ย จะมาช่วยนะครับติดตามข่าวสารให้ตรงนี้สำหรับ เงินที่เพิ่มให้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสวัสดิการเบี้ยยังชีพนะครับที่เพิ่มนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบอะไรต่างๆเกี่ยวกับค่าครองชีพนั่นเองนะครับวงเงินเนี่ยอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็รอนะครับในการโอนเงินมาว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีการโอนเข้ามาในวันที่เท่าไหร่ ฝากติดตามนายเอกไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปข่าวสารแบบนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวนายเอกจะติดตามข่าวสารมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันตลอดตลอดนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปข่าวถัดไปนะครับสวัสดีครับ